สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ หลายๆ คนอาจจะกำลังมองหาอยู่เหมือนกันนะคะ คือเรื่องทำยังไงให้ใจเราสงบ เรามีข้อเขียนดีๆ ชิ้นหนึ่งค่ะของท่านพระไพศาลวิสาโล ชื่อว่าความสงบใจจากภายในด้วยสติ มาเป็นแกนคุยกันวันนี้
ครับผม
คือปกติเราอาจจะคิดว่าต้องหนีไปหาที่เงียบๆเนาะใจถึงจะสงบได้
ใช่ครับ ส่วนใหญ่คิดแบบนั้น
แต่ข้อเขียนนี้เขาชวนมองอีกมุมหนึ่งค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วความสงบเนี่ยมันสร้างจากข้างในตัวเราได้เลย แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายก็ตาม
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากการมองหาสิ่งภายนอกก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นวัดป่าหรือว่ารีสอร์ทเงียบๆอะไรแบบนั้นเพื่อจะพักใจนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ข้อเขียนนี้กำลังเหมือนกับท้าทายความคิดนั้น ว่าจริง ๆ แล้วนั่นอาจจะไม่ใช่ คำตอบสุดท้าย หรือคำตอบที่ยั่งยืนจริง
ค่ะ ในข้อเขียนก็พูดถึงความเชื่อเรื่องที่ว่าต้องหาที่สงัดสงัดใจถึงจะสงบได้ ซึ่งก็มีส่วนถูกนะคะ เพราะพระพุทธเจ้าท่านก็ ทรงเห็นคุณค่าของที่สงัดเหมือนกันแต่ผู้เขียนท่านชี้ว่า
ๆ ครับ
ถ้าเรามัวแต่รอปัจจัยภายนอกให้มันสมบูรณ์แบบไปหมดเลยเนี่ย เราอาจจะ ไม่เจอความสงบจริง ๆ เลยก็ได้
อืม จริงครับ
เพราะว่าโลกนี้มันหาที่ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ มันยากนะคะ หรือต่อให้เจอเนี่ย คนรอบข้างก็อาจจะสร้างความขุ่นมัวให้เราได้อยู่ดี
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเหมือนกับดักที่หลายคนเจอเลย ความสงบที่มันผูกติดกับสิ่งภายนอกมากๆ เนี่ย มันเปราะบางนะครับ ลองนึกภาพตามก็ได้ แม้จะอยู่ในวัด หรืออยู่กับคนที่เรารักมากๆเลยนะ ก็ยังมีเรื่องขัดใจกันได้ ไม่เข้าใจกันได้
จริงค่ะ
ข้อเขียนนี้เลยพาเรากลับมามองที่ใจเราเอง ว่าถ้าจะสงบจริงๆ เนี่ยมันต้องเริ่มจากตรงนี้ที่ใจเรานี่แหละครับ
มีเรื่องเล่าในข้อเขียนที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ชัดมากๆเลยค่ะ คือมีชายคนหนึ่งเขาไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ในห้องแอร์เย็นสบายเลยนั่งสมาธิเดินจงกรม โอ้โห ตอนนั้นรู้สึกสงบรู้สึกดีมาก ปีติมาก
ครับผม
แต่พอปฏิบัติเสร็จกำลังจะกลับบ้าน ปรากฏว่าเจอรถคันอื่นนะจอดขวางทางออก ออกไม่ได้
อ้าว
เท่านั้นล่ะค่ะ ความสงบที่เพิ่งมีเมื่อกี้แบบ หายไปหมดเลย กลายเป็นความโกรธพ่นคำด่าออกมาแบบไม่ยั้งเลย
โห
ตรงนี้แหละค่ะที่น่าคิดมากว่า เอ๊ะ ความสงบแบบนั้น มันหายไปไหน ทำไมมันหายไปง่ายจัง
ครับ ตัวอย่างนี้ชัดเจนมากเลย มันชี้ให้เห็นจุดอ่อนของความสงบที่มัน อิงอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นใจให้เราอะครับ พอเจออะไรไม่ถูกใจนิดเดียวเกราะความสงบที่เราคิดว่ามีเนี่ย มันแตกทันทีเลย
ค่ะ
สิ่งที่ขาดหายไปซึ่งในข้อเขียนเน้นมากๆเลยก็คือ สติครับ สติที่จะมารู้ทันอารมณ์ขุ่นมัวที่มันกำลังก่อตัวขึ้นข้างในใจเรานี่แหละ
แล้วสติที่ว่านี่มันเข้ามาช่วยยังไงคะตามที่ข้อเขียนอธิบายไว้
ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ สติเนี่ยไม่ใช่การไปกดหรือไปข่มอารมณ์ไว้นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่การกดไว้
ไม่ใช่ครับ ข้อเขียนเปรียบเทียบว่ายิ่งกดมันก็ยิ่งต้าน เหมือนหลักวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ
แต่สติคือการรู้ทันครับ คือแค่เห็นอารมณ์นั้นตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนที่มันเพิ่งจะเริ่มก่อตัว มีคำของหลวงปู่ดุลอตุโล ที่ท่านอ้างถึงในข้อเขียนคมคายมากครับ ท่านบอกว่าไม่มีใครตัดความโกรธให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทัน เมื่อรู้ทันมันก็ดับไปเอง
อ๋อ รู้ทันแล้วมันก็ดับไปเอง
ครับ การรู้ทันนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
เข้าใจแล้วค่ะ การรู้ทันนี่เอง แล้วมุมมองต่อสิ่งที่เข้ามากระทบเราล่ะคะ พวกเสียงดังๆ คำพูดไม่ดี หรือพฤติกรรมแย่ๆของคนอื่น ข้อเขียนมีมุมมองเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ ข้อเขียนเสนอวิธีมองสิ่งเหล่านี้ใหม่เลยนะครับ ว่ามันเป็นแค่คำชวน
คำชวน
ใช่ครับ เหมือนมีคนมาชวนเราทะเลาะ ชวนเราหงุดหงิด หรือชวนเราโกรธเท่านั้นเอง
อ๋อ
ถ้าเรามีสติ เราจะเห็นคำชวนนี้ก่อน แล้วเราก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะรับหรือไม่รับคำชวนนั้น
โห การมองแบบนี้มันเปลี่ยนมุมไปเลยนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะโทษแต่สิ่งภายนอกอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่า เอ๊ะ จริง ๆ เราก็มีส่วนในการเลือกที่จะตอบสนองด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเราขาดสติเนี่ย เราก็จะเผลอรับคำชวนนั้นมาง่ายๆเลยทำให้ใจเราวุ่นวาย เกิดทุกข์ เกิดโกรธ แต่พอเรามีสติปุ๊บ เราก็แค่เห็นมัน อ๋อ นี่คือคำชวนให้โกรธนะ แล้วเราก็เลือกที่จะ ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องรับมาเป็นอารมณ์ของเรา
ความรับผิดชอบมันก็เลยกลับมาอยู่ที่ตัวเราส่วนหนึ่งด้วย ไม่ใช่แค่โทษแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียวค่ะ
ใช่ครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ประเด็นหลักๆ ที่ข้อเขียนนี้อยากจะสื่อสารก็คือ การฝึกสติเนี่ยจะทำให้เราสามารถรักษาใจให้สงบได้ แม้ว่าโลกภายนอกมันจะวุ่นวายจะเจออะไรก็ตาม
ใช่เลยครับ สรุปได้แบบนั้นเลย ความสงบที่แท้จริงมันมาจากข้างใน เป็นความมั่นคงที่เราสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่ความเงียบที่เราไปวิ่งหาจากข้างนอก
ค่ะ
แล้วการฝึกสตินี่แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เรามีอำนาจเหนือปฏิกิริยาตอบสนองทางลบของตัวเราเองได้
ค่ะ โดยรวมแล้วข้อเขียนความสงบใจจากภายในด้วยสติของท่านพระไพศาลวิสาโล ก็ชวนให้เราเปลี่ยนโฟกัสจริง ๆ นะคะ จากการพยายามวิ่งหาสถานที่ หรือสภาวะที่มันสมบูรณ์แบบข้างนอก มาเป็นการหันกลับมาฝึกฝน พัฒนาสติ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่อยู่ในใจเราเองนี่แหละ
ครับผม
เพื่อสร้างความสงบที่มันน่าจะยั่งยืนกว่ามากๆเลย
ครับ และเพื่อให้เรื่องนี้มันใกล้ตัวเรามากขึ้นอีกนิดนะครับ อาจจะอยากฝากให้ลองนำแนวคิดเรื่องคำชวนเนี่ยไปลองสังเกตในชีวิตประจำวันดู
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
ครับลองดูว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยมีคำชวนเล็กๆน้อยๆอะไรบ้างที่แผนเข้ามาหาเรา อาจจะเป็นแค่เสียงบีบแตรบนถนน คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียหรือ คำพูดบางอย่างของเพื่อนร่วมงาน
อืม
แล้วลองใช้สติรู้ทันดูสักครั้งนะครับว่า เราจะสามารถไม่รับคำชวนนั้นได้ไหม แค่ลองฝึกสังเกต แล้วก็เลือกที่จะไม่ตอบรับดูเนี่ย ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้วครับ ในการสร้างความสงบจากข้างในใจเราเอง